เฉพาะหน้าเนี่ยจะต้องมีเรื่องเกี่ยวกับรองประธานก่อนท่านผู้ชม
รองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่หนึ่ง
คิดเห็นกันยังไง เมื่อเช้านี้คุณอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยซึ่งเมื่อวานประธานวิปรัฐบาลก็บอกมันเป็นสิทธิ์ของพรรคภูมิใจไทย
เป็นโควต้าของภูมิใจไทยแต่ภูมิใจไทยยังไม่ได้แจ้งมาว่าจะให้ใครเป็นนะคะ
อ่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณอนุทินเขาคาดกันว่าวันนี้ที่คุณภูมิธรรมนัดคุยกันเนี่ย
อืม
หัวหน้ากับเลขาพรรครัฐบาล คงจะคุยกันเรื่องนี้ด้วย คุณอนุทินตอบคำถามนะครับทุกผู้ชม จะมีการเสนอชื่อรองประธานคนที่หนึ่งที่ว่างอยู่ในที่ประชุมแกนนำพรรครัฐบาลในวันนี้หรือไม่นั้นไม่เกี่ยวกัน
มันเป็นเรื่องของสภาผู้แทนราษฎรมันไม่ได้เกี่ยวกับฝ่ายบริหาร
ไม่เกี่ยวกับรัฐบาล
ไม่เกี่ยวกับรัฐบาลต้องไปเลือกกันในสภา
ส่วนจะเสนอชื่อใคร
คุณอนุทินบอกว่าจะเสนอชื่อคุณภราดรค่ะในสัดส่วนของพรรค
อ๋อ
ส่วนที่
ตกลงเป็นคุณภราดรใช่ไหม
ค่ะ
ภราดรปริศนานันทกุลใช่ไหม
ค่ะ
อืม
ส่วนที่พรรคประชาชนระบุว่ามีสสมากที่สุดแล้วพรรคประชาชนควรจะได้ตำแหน่งรองประธานสภาคนที่หนึ่งนั้น คุณอนุทินบอกก็เป็นไปตามกระบวนการประชาธิปไตยถ้าพรรคประชาชนจะเสนอก็ทำได้
นั่นก็คือ เสนอได้ไง
แต่ว่าเดี๋ยวต้องโหวตกันในสภา
อ่าแล้วโหวตก็รู้กันอยู่
ค่ะ
รัฐบาลมีเสียงข้างมากอยู่หมายถึงพรรครัฐบาลเนี่ย
วันนี้วันนี้ไม่ไม่พูด ไม่พูดเรื่องการเมืองสิเวลา เวลาเป็นวันมงคลเราต้องไม่พูดเรื่องเรื่อง เรื่องการเมืองเนาะ
ไม่แต่ว่าวันนี้วันนี้เราก็จะแจ้งในพรรคร่วมเลยใช่ไหมคะว่าเราเสนอคุณภราดรนะคะ ก็คือ
อ๋อไม่วันนี้ไม่เกี่ยวครับวันนี้ไปเห็นว่าไปประชุมเรื่องพรบอะไรสักอย่าง
เห็นบอกว่าจะคุยเรื่องนี้ด้วย
ไม่มีไม่มี
แต่ว่าของพรรคก็ชัดเจนแล้ว
นั่นนั่นเป็นเรื่องของสภาไม่ใช่เรื่องของรัฐบาล
ใช่ใช่แต่ว่า
เรื่องของรองประธานสภาก็เป็นเรื่องเรื่องเรื่องที่สภาไม่เกี่ยวข้องกับรัฐบาลนะครับ ไปแล้วถึงรถแล้วเดี๋ยวเลยไปแล้ว
ก็คงจะส่งอ่ะ
ใช่ค่ะ
เพราะคุณเท้งคุณณัฐพงศ์ก็บอกว่าเป็นโอกาสดีที่จะได้ฟังวิสัยทัศน์
อืม
หมายถึงของพรรคประชาชนก็คงจะส่ง
ค่ะ
แต่ผลเป็นยังไงคงไม่ต้องคิดเยอะ
ค่ะ
ก็คงออกมาตามนั้นก็คือภูมิใจไทยนี่แหละ
ค่ะ
แล้วไม่ต้องสลับด้วย
ไม่ต้องสลับเอาคนที่สองคือคุณพิเชษลาออกแล้วมาเป็นคนที่หนึ่งแล้วก็หาคนที่สองไม่คุณพิเชษไม่ลาออกก็ยังเป็นคนที่สองเหมือนเดิมค่ะ
เพราะตำแหน่งหน้าที่เนี่ยหมายถึงรองหนึ่งกับรองสองเนี่ยฟังดูจากคุณวิสุทธิ์
ค่ะ
ฟังดูจากคุณพิเชษฐ์ไม่ต่างกัน
ค่ะ
ขึ้นอยู่กับประธานก็คือคุณวนอจะมอบหมายงานอะไรใช่ไหม
ใช่การทำงานใกล้เคียงกันค่ะ
อืม
ก็ขึ้นอยู่กับท่านประธานสภาว่าจะมอบให้ใครดูแลงานด้านไหนไม่ได้มีการก้าวก่ายกันอยู่แล้ว
อ้าวนี่แต่วันพรุ่งนี้ยังวันพรุ่งนี้สิบสามใช่ไหมมะรืนนี้ยังใช่ไหม
มะรืน
ฟังดูบอกว่าอาจจะยังไม่ได้โหวตนะ
อืม
อ่า
ประชุมวิปวันพรุ่งนี้ค่ะ สิบสาม
อ่าประชุมวิปวันพรุ่งนี้
ส่วนวันที่ สิบสี่ เนี่ยน่าจะยังโหวตเลือกไม่ได้ อันนี้ฟังจากคุณสรวงศ์เลขาของพรรคเพื่อไทยนะคะ
อืม อืม
บอก สิบสี่ สิงหาน่าจะยังโหวตเลือกไม่ได้ เพราะว่าเดี๋ยวต้องคุยกับวิปรัฐบาลวันพรุ่งนี้ สิบสาม สิงหาก่อน
อ้าวก็คุยพรุ่งนี้ก็น่าจะโหวตได้ไหมอ่ะ
<laughs> ค่ะ ใช่ไหม
ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วประธานกรรมาธิการต่างๆคุณวิสุทธ์ว่ายังไง
คุณวิสุทธ์บอกว่าโควต้าประธานกรรมาธิการน่าจะ
คือ ของของประชาชนหรือก้าวไกลเดิมเนี่ยหายไป
ห้าคน
ห้าคน
ค่ะ
อ่าก็เหลือหนึ่งร้อยสี่สิบสามใช่ไหมน้องไบร์ท
ค่ะ ค่ะ
แต่ในแง่จำนวนก็ยังถือว่ามากที่สุด
ใช่
เพราะเพื่อไทยอันดับสองก็หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดใช่ไหม
ค่ะ
อ่าแต่ว่ามันแบ่งโควต้าประธานกันไปตอนต้นแล้วไง
ใช่
โดยฐานก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบคน
ค่ะ
ของพรรคก้าวไกลในอดีตคุณวิสุทธ์ว่ายังไง
บอกส่วนตัวเห็นว่าสสของพรรคประชาชนหายไป ห้า คน มันลดลงแค่เล็กน้อยอะค่ะดูแล้วคงยากที่จะไปสลับตำแหน่งกันใหม่
อืม อืม
อัตราส่วนมันยังใกล้เคียงกับของเดิมอยู่ ก็คงจะไม่ถึงขั้นไม่มีผลกระทบกับตำแหน่งประธานกรรมาธิการสามัญของพรรคประชาชน
อืม
ก็คือแสดงว่ายังคงเดิมตามเดิมไปต่อ
แต่แต่พี่คิดว่าคุณณัฐพงษ์หรือคุณเท้งอาจจะต้องลาออกจากประธานกรรมาธิการติดตามงบนะ
อ๋อ
เพราะเป็นเป็นว่าที่ผู้นำฝ่ายค้าน
อ่า ค่ะ
ถ้าเกิดแจ้งกกตเป็นทางการ ก็เป็นภาระหน้าที่ของท่านประธานรัฐสภา
ค่ะ
คุณวันนอร์จะเสนอชื่อคุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิขึ้นทูลเกล้าเพื่อทรงพระกรุณาโปรดเกล้าแต่งตั้งเป็นผู้นำฝ่ายค้านในสภา
ค่ะ
และเมื่อเป็นผู้นำฝ่ายค้าน ก็คาดหมายว่าก็น่าจะหาคนอื่น
อืม
เข้าไปรับหน้าที่ประธานกรรมาธิการติดตามงบ
ค่ะ
คณะนี้เนี่ยมีความร้อนแรงจำได้ไหม
จำได้ค่ะ
ที่มาของคำว่าไอ้เท้งเอาตายแน่เนี่ยก็จากคณะนี้ ตอนนั้นคุณเจ๋งดอกจิกไง
ค่ะ ค่ะ
ที่เกี่ยวข้องกับคุณศรีสุวรรณในคดีที่มีการจับกุม แล้วคุณเจ๋งคุณศรีสุวรรณปฏิเสธแต่มันมีภาพปรากฏที่ มีการไปยื่นหนังสือถึง คณะกรรมาธิการนี้แต่ว่าคุณเท้งไม่ได้ลงมาจำได้ไหม
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีคลิปเสียงปรากฏออกมาว่าเฮ้ยต้องดำเนินการตามนี้แล้วเขาช่วยอยู่ ไม่งั้นไอ้เท้งมันเอาตายแน่นะ นั่นแหละ คาดว่าคุณณัฐพงษ์ อาจจะต้องลาออกจากประธานกรรมาธิการติดตามงบและเอาคนอื่นเข้าไปแทนเพราะจะต้องมาทำหน้าที่ในเชิงกว้าง
อืม
เมื่อเป็น
ว่าที่ผู้นำฝ่าย
ว่าที่ผู้นำฝ่ายค้านในสภาและหัวหน้าพรรค
ค่ะ
จะต้องออกเดินสายรณรงค์ เนี่ยท่านผู้ชม อ่าเป็นยังไง มีอะไรเพิ่มเติมไหม มีอะไรเพิ่มเติมไหม อ่า ผมไปอย่างเร็วๆเลย เอ่อดูตรงนี้นิดหนึ่ง อ๋อนี่คงจะเป็นภาพก่อนจะไปราชบุรีอ่ะ
อ๋อใช่ค่ะคุณพิธาลงตั้งแต่
ที่คุณพิธามาที่นี่แล้วบอกว่าจะเจอน้องพี่พิมพ์วันศุกร์ใช่ไหม
ใช
เพ่ราะช่วงที่มาออกเนี่ยอยู่กับคุณแม่
ค่ะ
ช่วงที่มีคดียุบพรรค
ค่ะ
แล้วก็ไม่รู้เขาบอกลูกยังไงนะ
เออไม่แน่ใจว่าได้ได้
หรือลูกถามหรือเปล่า
คุยกับน้องพี่พิมพ์แล้วหรือยังน่าจะคุยแล้ว
เออแต่ว่า
อันนี้เป็นภาพ
มีมีคุณต่ายนะ แม่ของน้องเนี่ยเข้าไปเขียนในเม้นเขียนเม้นในข่าวนี้
ค่ะ
ว่า อ่าน้องไม่เคยเห็นคุณพ่อร้องไห้ตอนทำงานเลยนะ
อื
อ่าคุณต่ายอ่ะ
ม อืม
น้องบอกอย่างนั้นนะ อ่ะ นี่เป็นภาพคงจะก่อนที่จะไป ราชบุรีเมื่อวานนะ
ใช่ค่ะคือออกกำลังกายกับลูกสาวเสร็จเนี่ยค่ะเราก็ลงเป็นภาพนี้
อืม
นี่ after workout ค่ะเป็นภาพน่ารักนะคะ
อืม อ่ะ